สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเต้ได้มีโอกาสมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ เต้ก็เลยเก็บบรรยากาศวิวบนที่พักนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เต้คิดว่าวิวมันสวยมากนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ตามมาชมกันเลยนะคะ